ก้นกาแฟ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ห้า นะครับ เอ่อ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงยี่สิบ นาที ครับผม วันนี้ก็จะมาแก้ไม้ให้คุณพี่ไฉไลเนาะ นี่ห้าสีในต้นเดียวไม่ติด เดี๋ยวจะแก้เป็นสีสีชมพูไปนะ แล้วก็เป็นเป็นชมพูแล้วก็เหลือง เดี๋ยวจะไปตัดตัดมาแล้วแหละ ตัดมาแล้ว ตัดมาแล้ววันนี้ก็จะมาขายกิ่งที่ผมตัดตัดมานะ ผมตัดใครจะเอาไปเสียบใครจะเอาไปชำก็ได้ เออ ชุดหนึ่งจะมีอยู่ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นกิ่งประมาณนี้ อันนี้เป็น อ่า เป็นแดงกุหลาบพันปีนะ มีม่วงดำให้ด้วย มีม่วงดำนี่รู้สึกจะสองกิ่งในชุดหนึ่งนะ มีม่วงดำนะ ม่วงดำ มี มีชมพูซับเจริญ มีม่วงดำ มีชมพูซับเจริญนะ มีเหลืองราชันสามชั้น นี่ผมตัดเลยนะ คือดอกจะบานไม่บานพอกิ่งยาวเกินไปผมตัดเนี่ยครับ มีชมพูซับเจริญ มีเหลืองราชันสามชั้น มีม่วงดำ มีชมพูซับเจริญ แล้วก็มีเหลืองนี้ นี่เหลืองตัวนี้นะ เหลืองจัดๆเลยนี่ เหลืองจัดๆตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้ของผมเอง เป็นลูกไม้ของผมของผมเอง แล้วก็มีแดงแฮปปี้ เออ มีแดงแฮปปี้ นี่ก็เป็นลูกไม้ของผมเอง นี่มีแดงแฮปปี้ นี่มันบานหลายวันแล้วมันจะออกชมพู บานใหม่ๆจะแดงจัด มีแดงแฮปปี้ก็มีไม้ของผมเองครับ ก็จัดไปเนี่ย กี่กิ่งไม่รู้นะ สาม หก เก้า บาง บาง บางชุดก็เก้า บางชุดก็สิบนะ ปนอยู่ในเนี้ย แต่ครับ ก็จะ จะขายชุดละ ชุดละสองร้อย ชุดละสองร้อยนะ เป็น เป็นกิ่งที่พร้อมเสียบ กิ่งพร้อมเสียบนะเนี่ยครับ ติดดอกติดอะไร เดี๋ยวผมจะ ถ้าไปถึงลูกค้าเนี่ยผม ถ้าจะแพ็คเนี่ยผมจะเด็ดดอกออกหมด เด็ดใบออกหมดเลยนะ ก็จะไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรก็ แต่ผมจะมี มีเคล็ดลับง่ายๆ คือ ถ้าลูกค้าเอาไปเนี่ย ถ้าลูกค้าพอไปถึงเนี่ยก็แช่ แช่น้ำยาเร่งราก เอาไปชำก่อน ผมจะบอกเลยนะ คือเอาไปชำก่อน ชำให้มัน ให้มันติด ให้มันเป็นกิ่งกิ่งขึ้นมาก่อน ให้มัน ให้มัน ให้มันเป็นก่อนอ่ะ พอกิ่งมันเป็น พออะไรแล้ว ค่อยไป ค่อยเอากิ่งที่เรามีตัดเสียบ เพราะว่าสมมติถ้าลูกค้าไปตัดเสียบเลยเนี่ย มัน พอมันหมด สมมติมันเสียบไม่ติด มันหมดก็หมดเลย เดี๋ยวเขาต้องไปซื้อใหม่ แต่ถ้าลูกค้า ลูกค้าเอาไปชำก่อนเนี่ย คือถ้ามันไม่ติด ใช่ไหม คือถ้าเราเสียบไม่ติด เราก็ยังมีกิ่งชำ กิ่งที่เราชำไว้เนี่ย ไว้เสียบใหม่ครับ ก็จะมีเก้ากิ่งสิบกิ่งละมี ชมพูซับเจริญ มีเหลืองราชันสามชั้น มีม่วงดำ มีแดงกุหลาบพันปี อ่า มีแดงกุหลาบพันปี แล้วก็มีชมพู เออ มีแดงแฮปปี้ แล้วก็มีสีเหลือง สีเหลืองลูกไม้นะครับ มีสามชุด มีสามชุดนะครับ ชุดละสองร้อย ขอค่า อี เอ็ม เอส หกสิบบาทต่อชุดนะ ขอค่า อี เอ็ม เอส หกสิบบาทต่อชุดเนี่ย มีสามชุดผมทำไว้แล้วแหละ ผมจัดไว้แล้วเนี่ย ไปถึงก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากอ่ะ แล้วก็เอาไปชำก่อน ชำก็ใส่ขุยมะพร้าว คลุกน้ำยาเร่งรากน้ำผสมน้ำยาเร่งรากให้ดีแล้วก็เอามาลงไปชำ ครับใครจะเอาไปเสียบเลยก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่แล้วแต่คนถนัดอ่ะใครจะเอาไปเสียบเลยก็แล้วแต่มีสามชุด แต่แต่ของผมนี่พอได้กิ่งมาผมก็จะเอามาชำก่อนให้มันเป็นให้มันเป็นกิ่งยาวขึ้นมาให้มันอะไรแล้วผมค่อยตัดไปเสียบเพราะว่าถ้าเราไปเสียบ ไปเสียบเลยเนี่ยเกิดมันไม่ติดหรือที่เราเสียบไม่ติดกิ่งที่เราซื้อมามันก็จะหมดไปเลยก็จะใช้วิธีเอาไปชำก่อนนี่นี่คือมันยาวแล้วหลังบ้านมันยาวมันย้วย ก็ตัดตัดตัดทำทรงใหม่ก็ได้ได้มาประมาณนี้ครับก็มีที่มันสั้นมากที่มันอะไรก็ทิ้งเอาที่มันดูแล้วมันใช้ได้ก็เอามามีสามชุดนะครับชุดละสองร้อยขอค่า อี เอ็ม เอส หกสิบบาทนะครับครับก็มีสามชุดเดี๋ยวผมจะ มาแก้กิ่งให้คุณพี่ฉายไลอ่าเดี๋ยวบอกผ่านไปในสื่อเลยในในนี้เลยคือเนี่ยเนี่ยมันมันบางกิ่งมันติดแล้วแหละแต่ฝนตกอ่ะมันทำให้ ไม่ติดมันเน่าก็เลยต้องตัดออกก็เลยต้องเอาออกครับแล้วก็เดี๋ยวเสียบไม้ ครับเสียบไม้ต้นหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่มันแบบปิ้งทีเดียวจะได้เลยนะมันก็ต้องมีแบบมีอย่างเงี้ยพอเสียบแล้วเจอฝนนี่จะมีปัญหาเน่าหรืออะไรอย่างนี้มากถ้าถามว่าเอ้าไม่ยกเข้าร่มล่ะอืมตรงนี้แหละคือเสียก็แก้ครับก็แก้ไขกันไปครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ สิบห้าต้นพันมีเพียบเลยครับเดี๋ยววันนี้จะถอนให้ลูกค้าละสิบห้าต้นพันไซส์หกนิ้ว ขอค่า อี เอ็ม เอส สองร้อยใครชอบชุดใหญ่ๆก็หกสิบต้น สามพัน โลจิสติกห้าร้อยครับแล้วก็มีไม้สี่ต้นพันยังอยู่นะดูคลิปเก่าๆครับก็สวยๆเลยสี่ต้นพันครับเป็นไซส์สิบสองนิ้วนะครับสามต้นพันก็มีก็ติดดอกติดอะไรแล้วก็เต็มเลยครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ทำงานต่อ